เพิ่นถือง่วงงามมื้อนี้เพิ่นเท่ครับเด้พี่น้องปื้ยน้ำไตแข้งขาสีสัน
ย่างไปตั้งคนได้
งามอีหลีเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีว่าสูงอยู่150บวกได้พี่น้อง เครื่องดำ หางดำ อุ้ยงามเพิ่นยืนเลี่ยมโตสุดยอดเลย อุ้ยวัวสายพัฒนาของจอมโหดเพิ่น27ติบ่27 27,000จอมโหดเพิ่นได้มามื้อนี้ป้า
แม่สาวพร้อมทับ
ด แม่สาวพร้อมผสมพี่น้องเบ้ยพร้อมแล้วเนาะมีเมือกแล้วเนาะอุ้ยพี่น้องเอ้ยเอาไปใส่พอดังๆเพราะว่างัวเพิ่นงามแล้วพี่น้องเนาะอ่ะเอาอีกกันนะเบอร์โทรสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวไปเลี้ยงพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเอางัวถือไปเลี้ยงในช่วงงัวถือนี่ซื้องัวเข้าคอกพี่น้องเนาะอ่ะ ผู้ใด มีหญ้ามีคอกมีฟาร์มเป็นตาซื้อเขาเจ็บพี่น้องเป็นตาเลี้ยงอยู่ได้พี่น้องเนาะช่วงราคางัวถูกๆมาเบิ่งราคาสิเป็นจังไดมือฝนกำลังกรึมๆช่วงฝนกำลังเลงนี่พี่น้องเนาะช่วงฝนกำลังตกราคางัวสิเป็นไดคอยชมเนาะพี่น้องเนาะงัวชุดนี้ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้นายหอยเพิ่นผูกไว้มาเบิ่งพี่น้องไปอีกโซนหนึงเนาะพี่น้องเนาะ งัวทางนี้เพิ่นผูกไว้แม่ลูกนี่ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ ทางพี่หลายเด้อพี่น้องเนาะงัวเพิ่นอ่ะ ย่างต่อมาทางพี่พี่น้องเนาะ พอลี่ทางนี้ไปไสเนาะหรือเพิ่นได้ขายแล้วบ่พอลี่ <laughs> อ่ะว่ารู้สึกว่ามื้อนี้ ตลาดชมพูบุตร ว่างเด้พี่น้อง ผิดสังเกตเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้อง หลงเหลงผิดสังเกตมื้อนี้หรือฝนบ่พี่น้อง คนกำลังลงไฮ่ลงนากันบ่ โอ้พอผู้ซาโลเลตัวหนึงพี่น้องอู้ยบักใหญ่เลย มาเบิ่งเพิ่นสะดวกบ่ ของในห้อยบ่ครับนี่ขออนุญาตครับผมแม่ลูกกันอยู่บ่ครับนี่
บ่ครับ
บ่เนาะแยกกันเนาะแม่น้อยนี่จักบาทครับ
แม่น้อยผมเอิ้นนั่น17,500
17,500พี่น้องแม่ใหญ่ล่ะ
แม่ใหญ่6,500
16,500พี่น้องมาสังเกตเบิ่งแม่นั่นคือสิแยกลูกมาเนาะ
ครับ
แม่นี่แม่สาว 17,500 16,500ราคา2ราคาพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นแม่โอ้แม่สาวคือกันเนาะแม่สาวคือกันเด้พี่น้อง อ๋อแม่สาวคือกันพ่อผสมเนาะตัวนี้ต้นโตดีปีกว่าพี่น้องท้ายสูงประมาณ140บวกน้ำไตดีแข้งขาดีสีดีหน้าตาสวยพี่น้องนี่เบิ่งเอา 17,500แม่นี่พี่น้องโครงสร้างดีเหลี่ยมโตดี สูงอยู่ประมาณ140บวกคือผมว่าตัวนั้นประมาณ145บวกแต่ว่าโค้งกว่าตัวนี้เต็มกว่าประมาณนั้นแต่ว่าตัวนั้น2ปีกว่าพร้อมผสมแล้ว อ่ะพร้อมผสมแล้วพี่น้องเนาะตัวนั้นอ่ะเบิ่งตัวนี้แข้งขาดี เนื้อหนังดีนะ ตัวนั้นอยากโค้งจักน้อยพี่น้องเนาะขาน้ำเลี้ยงนิดนึงแหละพี่น้องแต่ว่า มันพร้อมผสมอายุได้แต่ว่าตัวนี้หัวตาปีกว่าๆเนาะตัวนี้เนาะปีกว่าๆ 17,500 16,500 2แม่สาวเปิดจิบกับงัวเลี้ยงงามๆพี่น้องมื้อนี้ อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
093
093
365
365
6214
6214เพิ่นมาจากไส เมยวดีเนาะเมยวดีร้อยเท่า17,500แม่สาวตัวนี้งามๆพี่น้องเนาะเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นอยู่เป็นตาซื้อไปขอเขาฟาร์มงัวราคาถูกตะคอนนี่บ่ได้พี่น้องเป็นงัวสายเพิ่นหน้าเพิ่นอยู่เด้พี่น้องนี่17,500 16,500แห่งใหญ่พี่น้องโค้งสามบักใหญ่เลยพี่น้องแต่ว่าจะขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเท่านั้นพี่น้องเนาะอ่ะราคานี่เป็นตาซื้อเลี้ยงก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ซาโลเล่ผู้ใด เพิ่นผูกไว้เนาะ อุ้ยซาโลเล่ใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีเด้อพูดอะ บักใหญ่เลยพูดอะซาโลเล่เพิ่นผูกไว้บ่ฮู้ของผู้ใดเพิ่นว่ายาวครับพี่น้องปานรถไฟเต็มเฟรมพี่น้อง เต็มเฟรมพูดอะเว้ยพอพันใดเด้อพี่น้องซาโลเล่ตัวนี้ ของผู้ใดผมทายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพ่อพันธุ์สายซาโลเล่ <laughs> ของผู้ใดเนาะบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะอ่ะเสียดายเจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเพิ่นผูกไว้ อ่ะย่างไปทางพี่พี่น้อง มาเบิ่งทางพี่อ่ะ กับปอมเพิ่นกำลังถ่ายอยู่ได้มาอยู่บ่ครับว่ามื้อนี้ นี่บ่อุ้ยแม่สาวนี่ปาดโค้งสร้าง <laughs> ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงเอาตัวนี้ไปเลี้ยงมันสิได้กำไรพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันจอยเนาะ คันไปเลี้ยงมันอ้วนขึ้นมาเลยกำไรอย่างเดียวได้นี่เปิดไว้จักบาทเฮา
เปิดไว้11ครับ
พี่น้องเอ้ยหมื่นเงิน งัว11,000นี่พี่น้อง11,000 11,000โค้งสร้างบักใหญ่นี่พี่น้องเนาะสูงอยู่140ได้เด้พี่น้องความสูงเพิ่นแต่ว่าโค้งล่ะพี่น้องเนาะ โครงล่ะ11,000ได้งัวแม่นี่พี่น้องแม่สาวได้นี่11,000ราคางัวโค้งพี่น้อง เขาเอิ้นว่าแม่สาวแม่สาว แต่ว่าค่าน้ำเลี้ยง เอาไปต่อเติมเอาไปเติมแต่งเติมเต็มให้มันใหญ่ขึ้นมาพูดอ่ะบ่น้อยเด้พี่น้องงัว11,000นี่11,000เนาะ ป้าดพี่น้องงัว11,000โตบ่น้อยเด้พี่น้องโตบักใหญ่แต่ขาดน้ำเลี้ยงเท่านั้นล่ะพี่น้องเนาะขาดน้ำเลี้ยงแน่เท่านั้นล่ะเนาะเพิ่นมาจากไสพอ กาฬสินธุ์ อ่ะมาจากกาฬสินธุ์ได้เลยครับได้เลย อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่เนาะครับผมอ่ะ065
093
093
6122
6122พี่น้องแม่สาวเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดต่อรองเอาพี่น้องหมื่นกับ 1,000พี่น้องตัวนี้ต่อรองได้เพิ่นว่าอุ้ยสุดยอดสุดยอดขอบคุณหลายๆหมานครับผมสวัสดีครับผมได้หลายแล้วบ่ <laughs> โอ้ครับผม โอ้ครับผม เออ มาขออนุญาตงัวงามเพิ่นทางพี่น้องเนาะงัวงาม อุ้ยแม่ลูกตัวนี้มาลูกงามแต่พี่น้องเนาะ ลูกงามงามพี่น้องเนาะ แม่บักใหญ่ ลูกสาวงามงามพี่น้องเนาะของผู้ใดเนาะมาเบิ่ง งัวงามเพิ่นผู้ใดเนาะงัว ป้าตัว เบิ่งแม่นายฮ้อยเพิ่น แม่ลูกลูกงามพี่น้องป้าดมาเบิ่งลูกสาวงาม ของผู้ใดเฮือนี่เฮือ
ของผมนี่ล่ะ
โอ้มาขออนุญาตครับผมแม่ลูกเปิดจังไดครับผม
เปิดไว้40,000
40,000เนาะ40,000ซื่อๆพี่น้องปุ้ยแม่โค้งสร้างแม่เพิ่นสูง155บวกพี่น้องยาวอะไรลูกประมาณลูกสองบ่
แม่นครับ
เนาะประมาณลูกสองแต่ว่าลูกสาวเพิ่นพี่น้องผมอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องหน้าหนาหย่นๆพี่น้องนี่
แม่มันเสื่องติดแล้ว
โอ้แม่ก็ติดแล้วป้าดซื้อสองได้สามพี่น้อง40,000นี่เอ้าลูกสาวงามครับพี่น้องเบิ่งลูกสาวการจ่ายลูกโอ้ยสุดยอด ลูกสองลูกสามในท้องพี่น้องเบ้ยลูกสาวผู้ใดก่อน KF31 พี่น้องลูกสาว KF31 หน้าหนาหย่นๆพี่น้องนี่ อุ้ยเบิ่งแม่เพิ่นผู้น้องผู้ใดโค้งสร้างแม่เพิ่น40,000 บาทต่อรองเอาพี่น้องเอาไปเลี้ยงงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องพัฒนามาแล้วพี่น้องผู้ใดสุดยอดเพิ่นอยากหวงลูกเนาะ หวงลูกงัวหวงลูกนี่เลี้ยงลูกดีเพิ่นว่า อุ้ยพี่น้องผู้ใด สุดยอดเลย ได้มาคมเดียวป่ะครับ ซื้อสองได้สาม40,000ต่อรองเอาลูกสาวงามอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น089
086
โอ้086
06
06 99 39ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเนาะเพิ่นมาจากไสฮือ วาปีปทุม มหาสารคามง่วงงามพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่ลูกงามแม่บักใหญ่ท้องแล้วซื้อสองได้สาม ต่อรองเอา40,000เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะพูดอะลูกสาวงามอีหลีเด็ดขนาดเลยที่เด็ดตัวนี้แหละที่เด็ดพี่น้อง ลูก KF31 นี่พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดมันๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ขออนุญาตครับแม่สาวสีแดงๆจักบาท
ครับผม 15,500ครับ เปิด
15,500 เป็นราคาเปิดพี่น้องจัดขนาดพี่น้องสีแดงแมงกีนูนเขาเอิ้นสีแดงแมงกีนูนท้ายสูงประมาณ140บวกพี่น้อง140บวกได้นี่แม่สาวอยู่พี่น้องเนาะ
แดงจัดเลยครับ แม่สาวครับ
แม่สาวเบิ้งโบสเต็มพิกัดพี่น้องเนาะ
งวด15 16 เดือนนี่ละ
15 16 เดือนพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งถ่ายมัน15,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ
แมน
มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
096
096
8345
8345
014
014พี่น้องเพิ่นมาจาก
เมืองสวงครับผม
เมืองสวงเนาะ
แมน
เมืองสวงร้อยเอ็ดครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งถ่ายเด้อ15,500ตัวนี้ขอบคุณหลายๆมันครับผมมาเบิ่งถ่ายมันพี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่งเหลี่ยมโตแดงจัดเหลี่ยมโตดีพี่น้องเบิ่งนะ15,500ต้นหน้าหนาหย่นๆน้ำไตดีกระชับดีพี่น้อง เบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่น15,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมมัน จอมโหดจินตาลีโพ <laughs> ง่วงงามมื้อนี้เพิ่นได้ง่วงงามมากพี่น้อง
คู่นี่แม่พ่อไปเอาที่ใจนี่แม่
ใช่ก่อ โอ้นี่เปิดจังได
ลูกกับลูกแม่
เปิดจังได
75,000แม่คู่นี่แม่
คู่นี่
แม่น
คู่นี่
แม่น
เท่าไหร่ก็ล่ะ
75,000
คำว่า75,500นี่คือ
บ่มีหมื่น
เฮ้ย
บ่มีหมื่น75 ซื่อ
มัน แม่นจะบอกจอมโหด สองตัวนี่นี่ สองตัวน่ะบ่75
อันได้บังไฟแล้วเป็นจังซี่
ปาดเพิ่นหมานบังไฟติ ปาดพี่น้องสองตัว
โทรบอกเลย
ใส่ก่อน
088
088
736
736
นี่ละ
16
7500ซื่อๆเนี่ย
1670
1670จอมโหดมาใจห่อน
โอ้ยขาย
<laughs> อยากขายงัว
แมน
สองตัว
75 แมน
75 ร้อยมันว่า เอาแม่ <laughs> คือถือเจ้
มันบ่มีคนซื้อนี่เพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นให้อัน
โอ้มันก็มาซื้อเพิ่นให้เท่าไหร่
ให้6,000นึงแม่
สองตัวน่ะบ่ <laughs> พี่น้อง
ต้องให้6,000แม่กำนันแม่
สองตัวนี่พี่น้องนี่สองตัว7,500เพิ่นว่า พี่น้องของจอมโหดเท่าไหร่บาทของจอมโหดนั่น
ผมต้องหมดแม่นั่นเพิ่นซื้อมาเฮ็ดแม่บอก
เท่าไหร่ 27โอ้เพิ่นซื้อไปเฮ็ดแม่บอก27 ครับ โอ้ย
ต่อได้
27,000มาเบิ่งงัวงามจอมโหดเพิ่นถืองัวงามมื้อนี้เพิ่นเท่คักเด้พี่น้องเอ้ยน้ำไตแข้งขาสีสัน
ย่างไปตั้งคนได้
งามอีหลีเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีเบิดสูงอยู่150บวกได้พี่น้อง เครื่องดำ หางดำ อุ้ยงามเพิ่นยืนเลี่ยมโตสุดยอดเลย อุ้ยวัวสายพัฒนาของจอมโหดเพิ่น27ติบ่27 27,000จอมโหดเพิ่นได้มามื้อนี้ป๊า
7,000ครับ แม่สาวพร้อมทับ
ด แม่สาวพร้อมผสมพี่น้องเอ้ยพร้อมแล้วเนาะมีเมือกแล้วเนาะ
แมน
อุ้ยพี่น้องเอ้ยเอาไปใส่พอดังๆเพราะว่างัวเพิ่นงามแล้วพี่น้องเนาะอ่ะเอาอีกกันนะเบอร์โทร
088 736 1670
โอเคจอมโหดว่าปีเพิ่นว่าอุ้ยสุดยอดสุดยอดได้งัวงามมา 27,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอามันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมงัวงามอีหลีของเพิ่นพี่น้องเป็นตาเลี้ยงนี่มีเมือกแล้วเนาะเอาไปผสมได้เลยพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อ <laughs> พร้อมเรื่องเพิ่นว่า
สีย่อๆละใส่
ขออนุญาตครับผมแม่ลูกเปิดจังไดครับเปิดจังได16เนาะลูกสาวงามแม่บ้านๆเฮาแม่ไทยเฮาแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องเนาะ โอ้ลูกสาวเหลี่ยมโตดีดีพี่น้องลูกสาวงามตันขนาดยังกินนมอยู่พี่น้องพูดอ่ะ16เนาะ2ตัว16พี่น้อง บ่แน่เด้ตัวนี้อาจจะท้องอีกแล้วเพราะว่ามันเป็นงัวบ้านเฮามันท้องเร็วเนาะเอามาขออนุญาตทางพี่เบิ่งงัวบ้านๆพี่น้องแต่ว่าลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวงามๆนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นลูกสาวงาม ต้นโตดีลูกสาวเพิ่นอาจจะเป็นแม่พอหลอดพี่น้องเพราะว่างาม16 2ตัวพี่น้อง2ตัว ได้มาครบเดียวป่ะ อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
โอ้ยจำบ่ได้ครับ
เพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากเมืองสวงครับ
เมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
ครับครับ
มาจากเมืองสวงร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้16เพิ่นเปิดไว้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทร2ตัวเด้อพี่น้องลูกแม่งามๆเด้อพี่น้องแต่ว่างัวแม่เพิ่นเป็นงัวบ้านเฮาไทยจีเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับผมขอบใจครับ
โคมนั่นบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นครับของไผ
บ่แม่น โอ้งัวงามทางพี่ของผู้ใดเนาะทางพี่พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงงัวงามเพิ่นสะดวกบ่เนาะโอ้ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์งัวงามพี่น้องเนาะ พ่อพันธุ์วัวงามของเพิ่นพี่น้องเพิ่นผูกไว้บ่ฮู้ว่าในของในห้อยใดตัวนี้แม่งามเพิ่นกำลัง โอ้ตัวผู้พี่น้องตัวผู้สองผู้สองผู้เพิ่น บ่ฮู้ของผู้ใดเนาะ เพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องให้เพิ่นให้โอกาสเพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกัน ย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะ ไปส่วนหนึ่งพี่น้องทางแม่สังทางพุ่น อ่ะ ผ่านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้อง ออกลุยขี้ตมพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องออกลุยออกเลาะพาพี่น้องออกอัปเดตราคางัว ตามที่นายฮ้อยเพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะแม่นี่ก็บักใหญ่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ทางพี่น้องเนาะ เบิ่งงัว ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมภูบุตรมาโซนนี่พี่น้องเนาะขี้ตมหลายพี่น้องทางพี่ ขี้ตมหลาย เบิ่งบรรยากาศฟ้าฝนพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้องเนาะสิทันบ่นี่สิทันฝนบ่นี่พี่น้องบรรยากาศแนวสิทันฝนบ่ <laughs> เพิ่นได้ขายกันดีแล้วบ่ทางพี่น้องเนาะ แม่สังได้ขายดีแล้วบ่ครับ บ่ได้ขายเลยติจักบาทครับตัวนี้ 2,500 เพิ่นได้ไปแล้วพี่น้องบักผู้น้อย 2,500 อ่ะไปลูกไป 2,500 ได้พี่น้องเพิ่นได้ไปแล้วไป 250,000 ว่าซั่นเพิ่น 250,000 แม่สังได้มาจากตัวบาทนี่ นี่บ่ รายละจังใดบาทนี่ โอ้ <laughs> เพิ่นบ่ได้ขายมื้อนี้เพิ่นว่าเหลืออยู่4ตัวบ่ โอ้พ่อหนูจักบาทนี่ตัวนี้
ของพ่อใหญ่เสรี
โอ้บ่นี่บ่มีพอ ผู้น้อยตัวนี้ตัวนี้จักบาท 13 อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งว่า 7,500 เล่เด้พี่น้องนี่ซาโลเล่ผู้น้อยซาโลเล่ขาดน้ำเลี้ยงเอาไปต่อเติมเอาตัวนี้ 1,300 ตัวนี้คันอ้วนมากบ่หน่อยเด้พี่น้องเนาะซาโลเล่ 7,500 นี่บาทนี่ตัวงามพี่น้องเท่าไหร่นี่
ตัวนั้น15,000
15,000 งามเด้พี่น้องเหลี่ยมโตดีดีพี่น้องเหลี่ยมโตงามตัวนี้ ตัวนี้เหลี่ยมโตดี 15,000 อู้พี่น้องงามเด้ตัวนี้ บามันแต่ว่าออกสีสนิมพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ใส่แม่ลูกบาทนี่นี่บ่นี่ก็แม่นบ่เท่าไหร่ตัวนี้
อันนั้น19,000
19,000 ลูกชายเนาะลูกชายงามแม่บักใหญ่ลูกชายงามแม่เพิ่น155บวกได้พี่น้องนี่ 19,000 2ตัวนี่พี่น้องพูดน่ะ อันนี่พี่น้อง เป็นงัว3ตัวกับแม่ลูกโคมหนึ่ง19 15นี่ตัวนี้15เด้อพี่น้อง ตัวนี้ 7,500 เนาะ หรือ 7,000 ซื่อๆนี่ 7,000 ซื่อๆราคา โอ้ตัวนั้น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  ตัวนั้น 8,000 บ่ตัวนั้น13โอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรแม่สัง
06
06 28 95 7517เพิ่นได้งัว3ตัวกับชุดโคมหนึ่งพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกผู้19เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองเอาไปเลี้ยงแต่ว่าลูกชายเพิ่นงามงามลูกชายงามเนาะตัวนี้เนาะเบิ่งดากเพิ่นถ่ายเพิ่นพี่น้องตันตัวนี้ก็งามรอ15 500เนาะตัวนี้เนาะเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองเอาอ่ะขอบคุณหลายๆหมาให้ได้ขายเบิ่ตัวครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
มื้อนี้มาสายเหนือ <laughs> แม่สังมาสายเหนือมื้อนี้ อย่างต่อพี่น้องอ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำด้วยพี่น้องขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมบังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ